กับสบายดีบัดสุขุสุคนพบพอกับส่องบ่าวเอื้อ Channel มื้อนี้ก็อยู่กับหลานเจเจเฮ็ดหยังน่ะ
สูง
ส่งมันหลุดโอ้โห โตโตข้างน้อยเฮ้ยสบายดีปะลุงเด้อ
อะไร สบายดีปะลุง
เออสบายดีปะลุง เจเฮ็ดหยัง
เล่น
เจเล่นรถเล่นรถจกบ่ ส่งเพิ่นรูดเพิ่นก็เลยเคยเลยอันเที่ยวดึงเที่ยวอันนี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ หลานสาวข่อยม้วน ม้วน มาแล้ว สบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีปะลุง
อ่าบ่าวเจสบายดีอีกปะลุงอีกรอบหนึ่ง <laughs> เว้าง่ายเนาะพี่น้องเนาะหลานสาวหลานชายข่อยก็ได้ พากันเล่นอยู่นี่ล่ะ ให้เอา ให้เอาน้องเพราะว่ามื้อนี้ก็มีงานเล็กๆน้อยๆสักน้อยนึงเนาะ นี่ก็ออกมา บ้านพี่อ้าย มีงานเล็กๆน้อยๆเขาเจ้าสิเฮ็ดอัน เปเปลี่ยนธาตุ อ๋อสิพาขึ้นเฮือนได้อมื้อนี้เด้อ ฮัลโหล
โล
ทำอะไรอยู่
สวยนะสวยมาซอยเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้องมาซอยไล่สวยเนี่ย
<laughs> เปลี่ยนธาตุอันในเนื่องอันอิหยังเจลอ
โอ้ยในเรื่องเงินได้ไปบ้าไว้นี่แหละ
เออ
บ้าว่าเขาถือเลขแต่สิย้ายธาตุให้เพิ่น
อืม
ก็เลยถือเลขสามโตถือร้อยบาท
เออเพิ่นก็เลย
เปลี่ยนธาตุให้เพิ่น
เพิ่นก็เลยสิเปลี่ยนธาตุให้เพิ่น เพิ่นดวงดีพี่น้องผัวเพิ่นถูกเลขสามตัว <laughs> ร้อยหนึ่ง
เฮ็ดแล้วก็สิถืออีกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
คอแล้วก็ยังสิเอา
ขอขอแล้วก็จะบ่นนะเฮ้ยขอซื่อๆนะเฮ้ย
บ่ได้เฮ้ยเฮ็ดแล้วแหละ
บ่บ่นนะบัดนี้คอเอาแล้วให้แล้วแล้วเด้
<laughs>
อืมเฮ็ดเฮือนให้แล้วแหละเด้
ให้แล้วแล้วก็คอซื่อๆแล้ว
อันนี้สิเป็นครัวเพิ่นพี่น้อง โอ้แซ่บบ่ <laughs> เฮ็ดอีหยังอันนั้นน่ะ เออ เฮ็ดบ้าง เออเพิ่นสิเฮ็ดบ้างไว้ใส่อันผ้าขาวมื้ออื่นแม่นบ่
เออ เอามาไปตัดนะ
ต้มอีหยังน้อทางนี้ครัว อันเบิ่งกันเด้อพี่น้องแทนๆๆว้ายเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเป็ด
ฮะ
น้ำข้าวปุ้นเป็ด
ใช่ว่าสิเฮ็ดป่า โอ้ยข้าวต้ม ข้าวต้มพี่น้อง
กินได้ไหม
อืมเต็มกระตงกระตาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแต่บ่มีข้าวหลายมันก็ต้นตัดเนาะ
อืมเฮ็ดกระต้มตัดใช่
เอามานี่ตัดนั่น
อันนี้หมักเซเวอร์
เออหม้อหนึ่งใช้ข้าวเผา
หมากเซเวอร์พี่น้อง อันเอาไว้ใส่ผ้าขาวเพิ่นว่า เนี่ย
สองศพ
เนี่ยเนี่ย เอาล่ะ
คูณสิบสามคูณสิบสี่
เฮาอยากได้หากมันไปปลูก
โอ้ยเอาโลดเด็ดเอาโลดเดียวนี้
กับคูณกับสิบเอ็ด
<laughs>
กับคูณสิบเอ็ด
ของแนวเฮาเอาไว้อันมื้อนั้นในอัน ในนาน่ะ ลืมแล้วลืมอีก
คูณสิบสี่นะเอา
เหนียว
เหี่ยว
สองศพ
เด็ดเอาโลด
บ่บ่ให้เจ้าเด็ดเดี๋ยวเฮาสิมาเอาหากมันทีเดียว
เอ็ดละศพสองศพเอาสี่ศพก็ได้
ไปบ่เอื้อสิพาไปเบิ่งอันทางด้านลุ่มเขาเจ้าเฮ็ดอัน อยู่เฮ็ดกิน ครัวป่า ทางนี้เจรอเพิ่นล้างทงล้างถ้วยก็เรียกว่าสิล้างไว้ตั้งแต่มื้อ มื้อวาน
โอ้ยเมื่อวานค่ะไปเห็นงานพี่น้องเอ้ยเป็นชาวโรงงานเลย
อืม เอาอันลานลานสะพายไปทางใดซะเอ้ยน้องสะพายไปทางใด
น้องสะใภ้ไปซื้อเครื่อง
เบื่อไอ้แมลงสาบ
ไปซื้อเครื่อง พอสักนิดอยาก
อ่า ไปสิพาลงทางด้านลุ่มพี่น้อง ป๊าดเป็ดกำลังยับๆอยู่
โอ้ย ยังพาน้องเขา
พูนเด้พูนไปเล่นของหมู่ไป ฮัลโหลบ่จิ๋ว บ่จิ๋วเฮ็ดอีหยังเนาะ
มือ
<laughs>
ซอยฟ้าซอยฟ้า
ซอย อัน เฮ็ดแจ่วฮ้อนเนาะคือสิแซ่บนะ อันคือเฮ็ดแต่ตะกี้นะพี่
มาเล่นอยู่พี่ลูกมั้งพี่
อันเจ้าเฮ็ดอยู่สวนหมกโม่ตะกี้นั่นนะเขายังติดใจ
มันนี้เขาบ่หลอด ใจบ่ซื้อมาให้เฮ็ดกับซื้อ
เจ๊นาวเพิ่นกำลังซอยปลาเด้อพี่น้อง อันนี้บ่าวอูด
แท็กซี่ซื้อมาให้มึงน่ะซอย
<laughs> อันนี้ก็หัวหน้า หัวหน้าเพิ่นกำลังอัน
เลือด
ผักอันหัวปลาสิทอดบ่หรือสิแนวใดนี่
ทอดมาจากทอดทอด
เออ
มามามาไปไปจุกน้องกันนะ
<laughs> ลิ้นรถ ลิ้นรถแตะๆเนี่ย
รถจุกน้อย
จกน้อย อ่ะจกจกนี่ใช้รถลากอยู่ไสซะ ฮะ รถลากบ่มี เนี่ยรถแก้ดินได้ซะบัดนี้
บ่มี
รถแก้ดินก็บ่มี โอ้ย เขาเอาไปทางไหนเบิด
นั่งไห
บ่ ฮะ เขาลากไปเบิดเลย บ่เจ <laughs> นั่นน่ะแหละลิ้นล่ะบ่เก็บ
จังน้อยก็สิไข่
เขาก็ลากเอาเบิดแหละ
ยิบเอวอีกเลย
เหลือรถโจกไว้ให้ลิ้นคันเดียวนี่บ่ ฮะ <laughs>
เบิดเลยดิ
เพิ่นเล่นรถโจกอยู่พี่น้อง มึงดูหมากะนะ
เบิดแล้ว เดี๋ยวเอาสิ
นี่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  มา
เบิดแล้วมันเบิดเลยดิ
ปากกานิ้วเด้
กล้าเกินไป
ปากกานิ้วเมื่อบ่ นิ้วเมื่อบ่ เอออีเมดาไปใช้อีเมดา เมดาบ่ฮู้จัก เออ เอาเล่นเล่นเล่นให้ใช้จกน้องนั่นแหละ จกมึงดู
ปิด
<laughs> มากเล่นรถโจก แต่ว่า รถอันนั้นก็เขาเจ้าลากไปเบิดแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่เก็บ แบบว่ารถอันแก่ดินแก่อันนั้นนะเพิ่นเพิ่นบ่เก็บเพิ่นเล่นแล้วเพิ่นบ่เก็บเขาละมาลักเอาของเพิ่นเบิด <laughs> ทางนี้ก็พากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็สิมีงาน เปลี่ยนอัน
ไปหาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพุ่นนะมึงสิมาพี่น้อง
<laughs> เอาเฮาเฮ็ดบ่แซ่บ <laughs> เฮาเฮ็ดบ่แซ่บพี่นั่นก็ปุ่นน่ะ
ไปเฮ็ดแล้วก็โซ่ที่มือเลย
<laughs>
หัวน่ะอย่าพาผ้าเฮ้ย หัวไปต้มรถ สิเอาใส่ใส่นอ ถือมา อย่ามาไปแม่แล้วก็มา เดี๋ยวมึงให้กูแต่นี่ มา
ซอยปลาไว้เฮ็ดอัน
โอ้ยต้มเปื่อยหั่นแล้วก็
ลาบไว้เฮ็ดจ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิมีงานเล็กๆน้อยๆจักหน่อย
มาเขาบ่กินเป็ดเขาก็กินน้ำไก่ เดี๋ยวใส่น้ำ
โอ้ลม สิเฮ็ดนำข้าวปุ้นน่ะเฮ็ดทั้งปลาเฮ็ดทั้งเป็ดบ่ ปาดโธ่
เป็นมีใกล้ก็ว่าจะเข้าใกล้อีกอยู่ ไกลมาได้เลย
นี่เด้นี่ล่างหยาบๆอยู่นี่ เจียว นี่นี่นี่ไก่นี่นี่ นี่เด้อ นี่ <laughs> พอดีแบบว่า จุ่มน้ำแล้วอันคนมันออกรถอ่ะนะเจียว มาแต่เซอร์ปะดา ปะดามาแต่ไปซื้อของพี่น้อง
คือของห่ออัน
อ๋ออันนี้ชักอันนี้จ๋า
เออห่อซักอันนี้จ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเว่าบ่เป็นเนาะ
ว่าบ่ เคยเห็นเพื่อนแล้วว่า
เออ แน่ เจ๊เขาเจ้าก็บ่ได้บอกข่อยเนาะเขาก็รอ <laughs> ใส่เอากระเทียมมาสิแกะซอยนี่
กระเทียมข่อยซื้อมาโลนึง
อันนี้นะ อันนี้นะของเอง
เด้แม่เองนั่น
กินทาผิว เออทายังกับทาโลด
<laughs> แตกบ่
เอามันตกรถอยู่นี่นะ
<laughs> ฮะ
เอาขวดเนี่ย มันเก่งเด้อมัน
บ่
มันสิประชันกับเขาสามล้อกับสองล้อ
<laughs>
ตาย จิตายแม่นบ่ มันบอกว่าเขาน่ะสิมุ่นคอยว่าจับผู้ใดแหละคิดให้มันดีๆเออ
ตัวเองซ้อมหล่อบ่
กำลังพากันแกะกระเทียมสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องมาติดตามชมตอนต่อไปเด้อมื้อนี้ก็ได้
น้ำเป็ดเด้อพี่น้องแซ่บเด้อ
น้ำ
เออเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
แซ่บๆเด้อบ่เอื้อ
<laughs> เออคือว่าจังซั่น
ใส่แป้งนัวหลายๆใส่หลายแซ่บหลายเพราะว่า
อ่ะโชว์ฝีมือจักนิดหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องคันว่าจังซั่นก็ได้ <laughs> ป้าดาก็เฮ็ดแซ่บ โอ้ยเฮ็ดหูบ่ได้ยิน <laughs> เดี๋ยวบ่าวเอื้อก็เตรียมอัน
เตรียมแป้งนัวโลด แล้วก็ไปในราชิหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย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 ไปเลยไปเลย
แซ่บหลายมีทงหนึ่งสิพ่ออยู่บ่เนาะเป็นนัว
อือย่านบ่พออยู่
อัน
ใส่ลายแซ่บลายเด้อ
สิเตรียมไปเฮ็ดอัน
ให้บ่พอ
น้ำข้าวปุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้อง อันกะสิเร่งรัดจักหน่อยเด้อเพราะว่ามื้อนี้น่ะอัน มันฟ้าวมันยังขากล้องก็บ่ได้เอามานำ
หัวแก๊สจะต้องเถื่อนะลูกแม่
พอเลยล่ะ อย่าเอาหลายๆ มันสิแดกจึ้งครึ่งโพด โอ้เฮียเสียดายดิ
ใส่ธง หาธงอย่างไปใส่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวนี่ทงนี่ร้อย
อืม
เอ้ย
ยังเด็กๆมาแล้ว
เด็กอยู่ลุ่มแล้วลูกแม่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกันเด้อ แล้วรถยกแล้วอยู่สายเดียว
กะสิเลี้ยงลาดรีบเนาะพี่น้องอันบ่ได้อันขากงขากล้องกับมือนี้กะ
อ้อยเอาน้องนะอ้อย
มีอัน ตากล้องจักหน่อย <laughs> โอ้ยใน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 กล้อง
เอาไล่เอาไล่ลายเนี่ยนะพอแล้ว
จะหนาวใดๆของหมู่นุ่งสองชั้นเพิ่นน่ะนุ่งชั้น เป็นแต่แซ่บอันนี้
เออเริ่มแล้วเฮ้ย
อ้าว
นั่งไปเฮ้ย
ให้เขาบ้องให้เขาบ้องปงลงให้เขาบ้องจังน้อยนะปงลงให้เขาเบิ้ง
มันอยากล่นหม้อว่ะ มันหลาย กลัวอัน น้ำหนาบ่ได้ปานใดเด้อ
ร้อยน้ำเขาแน่นั่นนั่น ก็มาตักเอาเอง
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บแหละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบ่ต้องล้างหม้อวะ
ว้าน้ำหนามันอยู่นี่ได้นี่ นี่
โอ้ยมันสิบ่ได้ออกกำลังกายแขน
แห้งก็เน่าอยู่เนาะ
อือ
ก็สิข้างอันอุ่นอันก็จังไง
ป้าดเป็นแต่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย สีมือบ่าวเอื้อเด้อพี่น้อง
อันอย่าความเด้ ออย่าความเด้ออย่าความเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เต่าแข็งแรงอยู่แม่นบ่
แข็งแรง แต่ว่าแป้นจักสิแข็งแรงบ่
โย
แปดรู้ลงหาแล้วเรียบร้อยนะ
ป้าดเบิ่งแน่พี่น้องพูนน่ะ
ว่าจังสั่น
แดกไอ้ห้อยอยู่
เอื้อเอื้อมันบ่ต้มมันสิต่ำแหลกบ่
พี่น้องนำข้าวปุ้นข่อย กะสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ รายการทางด้านนี้กะเจนาวเพิ่นสิเฮ็ดต่อ น้ำปลาอีกโคกหนึ่ง
เฮ้ยบางหันนะเฮ้ย
<laughs> กำลังตำกระเทียม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่ไปใส่
เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่เอื้อก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจนี่เด้อไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อแซ่บบ่ฟูซีบนี่
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปแล้วพี่น้อง
แซ่บหลายแซ่บ
อาปาดาอยู่ใส่ปาดาสบายดีเลยกว่า
สบายดีแซ่บซีมก่อนเดี๋ยวคอมเมนต์อย่าพาปิด
เออ กะแซ่บแล้ว